นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ โอ้ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่ โอ้ ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลด โดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มหมัดเมาจังซี้ โอ้ย บ่ต้องห่วง ลาวฝึกได้เป็น ย่า ว้า ย่า เสีย เส เฮ้ย เว้